สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะได้อธิบายถึงแบบจำลองทฤษฎีสำหรับจลนศาสตร์เคมีนะครับซึ่งมีอยู่สองทฤษฎีใหญ่ๆก็คือทฤษฎีการชนนะครับซึ่งเขาบอกว่า สารตั้งต้นที่จะเข้าทำปฏิกิริยากันเนี่ยจะต้องเข้ามาชนในทิศทางที่เหมาะสมจึงจะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ ถ้าทิศทางไม่เหมาะสมก็ไม่สามารถเกิดปฏิกิริยา นะครับ ซึ่งโมเลกุลที่เข้ามาชนเนี่ยนอกจากจะต้องชนกันในทิศทางที่เหมาะสมแล้วเนี่ย โมเลกุลจะต้องมีพลังงานที่มากพอด้วยนะครับการชนที่ว่านั้นถึงจะเกิด ปฏิกิริยาเคมีให้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้นะครับไอ้พลังงานที่ว่านั้นเนี่ยก็จะได้อธิบายในทฤษฎีที่สองนะครับซึ่งพลังงานนี้เขาเรียกว่าพลังงานก่อกำมันนะครับ ไอ้ทฤษฎีที่สองนะครับเขาพูดถึงทฤษฎีสภาวะ transition นะครับหรือว่า transition state theory นะครับเขาพูดถึงการเข้าชนเนี่ยไอ้ที่บอกว่ามีประสิทธิภาพเนี่ยชนในทิศทางที่เหมาะสมเนี่ยและมีมีพลังงานที่มากพอเนี่ยพลังงานนั้นคืออะไรยังไงนะครับเขาก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติมีสาร A ทำยากับ บี ซี นะครับเวลามันชนกันปุ๊บก็จะเกิดการสร้างพันธะระหว่าง A กับ B นะครับและเกิดการสลายพันธะระหว่าง B กับ C A กับ B ก็เกิด form bond ขึ้นมา B กับ C ก็ break bond ขึ้นมานะครับไอสารตัว ตัวที่มันอยู่ระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับเขาเรียกมันว่า activated complex นะครับอันนี้เขาเขียนไปเรียบร้อยแล้วเรียกฉาอ่ะสารเชิงซ้อนกำมันหรือสารเชิงซ้อนก่อกำมันก็ได้ นะครับ ที่ว่านี้ นั้นมีอยู่สองทฤษฎีใหญ่ๆนะครับที่พูดถึงจลนศาสตร์เคมี จลนศาสตร์เคมีคืออะไรพูดถึงการศึกษาเรื่องอัตราเร็วของปฏิกิริยาครับว่าปฏิกิริยามันจะเกิดขึ้นได้เร็วได้ช้ามากน้อยเพียงใดโดยมีปัจจัยอะไรบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับคลิปนี้มันมีเเวลาจำกัดนะครับสักห้านาทีงั้นครูขอไปที่ ข้อสอบเลยนะครับ ข้อสอบเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองข้อ นะครับก็คือ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจากรูปการเป็นการชนระหว่างไนโตรเจนไดออกไซด์ เอ็น โอ สอง นะครับกับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ในข้อใดทำให้เกิดไนโตรเจนมอนอกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับ คำตอบคือข้ององูนักศึกษาสังเกตดูนะครับเเขาบอกคาร์บอนมอนนี่คือ ซี โอ ถูกไหมครับแล้วก็สารตั้งต้นคือ เอ็น โอ สอง ไนโตรเจนไดออกไซด์เวลามันชนกันนี่นะครับ เขาก็จะเกิดการ form bond ขึ้นมาเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมครับแล้วก็จะเกิดการ break bond เอ็น โอ สอง เปลี่ยนไปเป็น เอ็น โอ เห็นไหมครับทิศทางการเข้าชนจึงสำคัญ นะครับ ส่วนในกรณีของอาสภาวะ transition เนี่ยนะครับ ทฤษฎีที่ว่านี้กราฟของการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ จะมีอยู่ สอง แบบ เริ่มต้นสารตั้งต้นจะมีพลังงานสูงนะครับ สุดท้ายก็จะมีพลังผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมีพลังงานต่ำปฏิกิริยาแบบนี้เรียกปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ exothermic reaction นะครับ exothermic reaction ส่วนถ้าเป็นแบบนี้เริ่มต้นสารตั้งต้นมีพลังงานต่ำสุดท้ายมีพลังงานสูงแปลว่ามันดูดพลังงานถูกไหมครับ แบบนี้เรียก endothermic reaction นะครับ ซึ่งเราสามารถคำนวณค่าพลังงานก่อกำมันได้ พลังงานก่อกำมันก็คืออพลังงานของสารตั้งต้นจนถึงจุดสูงสุดนะครับ นี่คือสเกลห้านี่คือสเกลสิบนะครับ อี เอ หรือ activation energy ก็จะมีค่าเท่ากับห้า นะครับ ก็ถามว่าพลังงานสารตั้งต้นมีค่าเท่าไหร่ครับ ก็ ห้า กิโลจูล พลังงานผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ครับ ก็ลบสิบ กิโลจูล พลังงานของปฏิกิริยานะครับ delta H reaction มีค่าเท่ากับพลังงานของผลิตภัณฑ์นะครับ ลบด้วยสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์ก็คือลบสิบนะครับ ลบด้วย ห้า กลายเป็นลบสิบห้า กิโลจูล per mole นะครับ สารตั้งต้นมีพลังงานสูงนะครับ สุดท้ายมีพลังงานต่ำ แต่ว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ คลิปนี้เร่งหน่อยนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Loom เหมือนจะจำกัดให้ครูพูดได้สักแค่ห้านาทีต่อคลิปนะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบหก วินาทีนะครับ งั้นในคลิปนี้ซึ่งครูพูดถึงเรื่องทฤษฎีที่อธิบายถึงจลนศาสตร์เคมีจบลงเพียงเท่านี้นะครับ มีสองทฤษฎี ทฤษฎีการชนกับ Transition State Theory นะครับ พูดถึงพลังงานที่เข้าชนนะครับ ต้องมีพลังงานมากพอเท่าไหร่แล้วก็ทิศทางที่ถูกต้อง คลิปนี้สวัสดีครับ